การสิ้นสุดการสมรสในกรณีถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเป็นคนสาบสูญคู่สมรสเป็นคนสาบสูญคนคู่ชีวิตที่อยู่เนี่ยไปร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งให้คนที่ไปจากไปรบนะไม่กลับมาหรือเดินทางไปเรือแล้วเรือล่มแล้วไม่กลับมา2 ปีกรณีพิเศษ2 ปีให้ศาลสั่งเป็นคนสาบสูญ แล้วคู่ชีวิตที่อยู่เนี่ยเอาคำสั่งศาลค่ะเอาคำสั่งศาลไม่ว่าเป็นหญิงหญิงชายชายหรือชายหญิงนะเอาคำสั่งศาลมาฟ้องขอ หย่าค่ะ กรณีที่คู่ชีวิตโดนศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญคู่ชีวิตที่อยู่นั้นใส่แต่ถ้าเกิดคู่ชีวิตที่โดนคำสั่งศาลว่าเป็นคนสาบสูญนั้นกลับมาเขาก็ร้องต่อศาลขอให้ศาลยกเลิกคำสั่งที่เป็นคนสาบสูญเป็นคนธรรมดาปกติแล้วคู่ชีวิตที่หย่ากันไปโดยคำสั่งศาลก็กลับมาจดทะเบียนสมรสกันได้ถ้าเกิดรักกันแต่ทรัพย์ที่แบ่งไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าทรัพย์ที่เราแบ่งไปตอนที่เราเป็นคนสาบสูญน่ะก็ต้องคืนค่ะ คืนเท่าที่เหลือถ้าไม่เหลือก็ไม่ต้องคืนคืนในฐานะลาภมิควรได้เพราะฉะ